ก็เข้าไปดูอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ เข้าเดินรอบเลย
เดินรอบหนึ่งละโอเคอ่ะ
อืม อืม ตรงไหนคะ
เนี่ยค่ะ ตรงนี้
อืม
ตรงนี้
เลขอะไรคะตรงนี้
เลข 8
เลข8
ค่ะ
อ่าฮะ
ส่วนตรงนี้จะเป็นเลข5หนูเห็นเป็นเลข5 นะคะ
เป็น หนูเห็นเป็นเลข5
ใช่
แต่พวกคุณทางบ้านเนี่ยเห็นเป็นเลขอะไรก็สุดแท้แต่วาสนาของแต่ละคน
แบงค์
ค่ะ
มาดูอ่ะ
ทีนี้ไปดูตรงนี้บ้าง
เมื่อกี้เขาขึ้นหน้าพี่โจ
ฮะ
เหมือนหน้า
เห็นเป็นหน้าคนเลยเป็นหน้านางฟ้าเลย
ครับ เป็นหน้าคนเมื่อกี้พอดีพอพี่ส่งมาว่าไม่เห็น
อืม ครับ
นั่นแหละครับตรงนั้นชัดแล้วพี่โจ
อืม
มีงานใหญ่แล้วขอให้ท่านเมตตาหน่อย อ้าวหนูตัวเล็กยังไม่น้อยลูก นี่ขออนุญาตนะครับ ขอให้บุญบารมีเพราะว่าเป็นงานใหญ่ขอให้มาสื่อสารช่วยเหลือลูกด้วยครับ
ตอนนี้เลข8หาย
เลข8หายไปแล้ว
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม เขาก็ขึ้นให้ เนี่ยถือว่า เขาก็ยังให้
เป็นยังไงฮะ
เมื่อสักพักนี้เองค่ะ
อืม
พอมาถึงก็จุดธูปอะไรเสร็จก็เดินรอบแต่ยังไม่เห็นเลข
3 ตัวแน่นอน
อืม
ที่พี่เขาบอกเมื่อกี้
ครับ
ก็เดินดูทั่วรอบแล้วก็ไหว้ ก็ไม่เห็น แต่พอพี่เขามาไหว้เสร็จ เขาเห็นก็เลย แต่เห็นเป็นตัวเดียวกันตัวหนึ่งเนาะ อีกตัวหนึ่งก็
คือเห็นตัวเดียวกันคือเลข
ใช่เลข8ค่ะ
8
แต่อีกตัวหนึ่งเป็นเลข5
แล้ว หนูเห็นเป็นเลข5 แต่พี่เขาเห็นเป็นเลข6
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้ตามมาเพราะว่าดูคลิปเมื่อกี้
อ่า
ใช่ดูในยูทูบไลฟ์สดเพราะว่าติดตาม
บอกว่าคุณละจะมา
อืมอืม
ตลอด
อ๋อ
ครับถามหน่อยมีความเชื่อแล้วความศรัทธาเกี่ยวกับศาลนางฟ้าแล้วหลักกิโลจอมปลวกตรงนี้ยังไงกันบ้าง
ตอนแรกคือ ยังไม่ค่อยเชื่อเนาะ
อืม
ทีนี้พอหลายๆคนเขามาแล้วเขาถูกรางวัล ความหวังเราทุกคนเราก็อยากถูกรางวัลใช่ไหมคะ
อืมครับ
ก็เลยเชื่อ ก็เลยลองมาครั้งแรกด้วยค่ะ ก็เลยลองเสี่ยงดูค่ะ
อืม ปกติหนูเป็นคนมีโชคไหมถูกหวยบ่อยไหม
ค่ะ ถูกบ่อยค่ะ ปกติแฟนจะถูกติดต่อกัน3ตัวตรง3งวดติดแล้วค่ะ
3ตัวตรง3งวดติดงวดนี้จะเป็นงวดที่4
ค่ะใช่ ใช่ หนูก็หวังเป็นอย่างนั้น
แล้ววันนี้ 3 ตัวตรงเห็นอะไรที่หลักกิโลคะ
3ตัวตรงยังไม่เห็นเลยค่ะ
อืม
เห็นแต่2 ตัว
ต้องรอคนนู้นใช่ไหม
คือตอนนี้เห็น
ใช่
ต้องรอแฟน
85
ใช่ค่ะ
<chuckles>
ค่ะคนนั้น
วันนี้ วันแรงมาก
ใช่
วันพระ
ค่ะ
ขณะที่คุยกับน้องรู้สึก ผมว่า มีความรู้สึกนะ
หนูจะเป็นคนที่
นี่ต้องมาถามคนนี้
ยังไงนะคะ มันจิตใจมันอ่อนนะคะ
อืม
ถ้ามาปกติจะแฟนจะไม่ให้มา ทีนี้ไปที่ไหนก็ช่างคือ
อืม
ก่อนวันหวยออกหนูก็จะไปกับพี่ทุกรอบ
อืม
ไปขอหวยตามสถานที่ต่างๆ
ครับ
แต่ว่าจะไม่ไป <chuckles> พูดยังสั่นเลยมัน
แล้วณ
<chuckles>
ศาลนางฟ้าณ หลักกิโลจอมปลวกตรงนี้มีความพิเศษจากที่อื่นๆต่างกันไหม
ต่างค่ะ ต่างมากเลย เพราะว่าที่เราไปมันจะเป็นบ่อที่ว่าคนเขาตกน้ำ หรือเขาผูกคอตาย
อืม
แล้วก็ไปขูดเอาใน
อืม เป็นวิญญาณเป็นสัมภเวสีอะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ค่ะ ไปขูดเอาในต้นไม้
อืม
ค่ะ แต่อันนี้มันจะแปลก เพราะว่าเขาขึ้นในหลักกิโลเนาะ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวมาถามคุณพี่คนนี้บ้าง
คนนี้หน่อยสาม
ค่ะ
พี่เดินทาง
ตัวตรงอ่ะสามงวดอ่ะ
คือ
แล้วงวดนี้ชอบอะไรคะ
แล้วงวดนี้ชอบเลขอะไรเป็นพิเศษฮะ ในหลักกิโล
ชอบนี่แหละครับ 887 นี่แหละครับ
โอ้โห
887
3
ชอบอันนี้แหละครับ
887
อื
สวยนะฮะ
ไม่ต้องดูเลย
ม
ไม่ต้องดูเลย
อือหื
เลขมันอยู่ตรงหลักกิโลอยู่แล้วนะฮะ
อ
ถ้าเขาจะให้เขาก็ให้แล้วครับ
อือหือ
887ถ้าเขาจะให้ก็เลขหลักกิโลตรงๆนะฮะ
ใช่ครับ
88โอ้ยพูดไปแล้วถ่ายไปขนลุกไปด้วยนะฮะ887
ไหนดูน้องเขาสิ
เป็นเลขหลักกิโลใช่ไหม
เขาเห็นกัน 86 ผม
เห็นในหลักกิโลเลย
รัก 887 นี่แหละครับ
รัก 887
<laughs>
<laughs>
รักก่อนหน้าที่จะมาถึงหลักกิโลไหม
ไม่คิดเลยครับ มาเห็นเลขฝั่งนู้นฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ชอบเลย
อ๋อ
ก็เลขมันอยู่ในหลักกิโลอยู่แล้ว
เขาก็เลขอยู่ในหลักกิโลอยู่แล้ว
โอ้ยขอเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อย
ถ้าเขาจะให้ก็ให้เลยครับ
น้อง
<laughs> เผื่อเป็นงวดที่สี่งวดที่
<laughs> ครับ
เขาบอกว่า เหมือนพี่ปูที่อยู่ ฮอลแลนด์เขาบอกว่าคนที่ส่งดำใส
อืม
เนี่ยฮะ ผมถามคุณผู้ชมที่ชมอยู่ 1,400 คน คนนี้คุณพี่ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อดุ๊กครับ
ดุ๊กเนี่ยฮะดำผ่องดำใส
ครับผม <chuckles>
แล้วเขาก็บอกเราแล้วว่า
อ๋อ 887
887นะฮะ
ถ้าบอกถูกพี่จะไปตามหาได้ที่ไหน
ครับอยู่สังขะครับ
ไปตามหาที่ไหนฮะ
อยู่สังขะ
บ้านอะไรครับ
อยู่บ้านศรีนวลครับ เป็นเขย
บ้านศรีนวล อ๋อบ้าน
อ๋อ
ครับ
ศรีนวลศรีน
มีเบอร์ไหมคะ
ผมแต่
รงค์นี่
ผมอยู่โคราช มีครับ
เอาเบอร์อะไรคะ
โคราชอยู่อำเภออะไรโคราช
อยู่อำเภอพระทองคำครับ
อ๋อ
อืมมีเบอร์ไหมขอเบอร์ไว้หน่อย
เดี๋ยวหลังไมค์นะ
เผื่อสี่งวดที่สี่งวดที่ห้า
เบอร์พ่อเบอร์อะไร เบอร์พี่เบอร์อะไรไม่มี
887นะฮะ นะ
<laughs> อ่า
887นะก็มีลุ้นเพราะว่า
ครับผม
น้องดุ๊ก
ไม่ชอบ ชื่อดุ๊กครับ
น้องดุ๊กชอบนะแล้วอาจ
เคยถูกรางวัลใกล้เคียงรางวัลที่ 1
อ๋อเคยถูกใกล้เคียงรางวัลที่1มาแล้ว
อืม
ครับผม
ใช่
งวดที่ไหนครับงวดไหน
อืม
มัน
ปลายปีที่แล้วครับ
โอ้โหแสดงว่าพรุ่งนี้ลอตเตอรี่887คนหากันให้ควัก
ครับผมนานแล้ว <chuckles>
นะคุณผู้ชมครับ
87
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
ก็ไม่แน่ครับ งวดที่
87
ก็ไม่แน่
แล้วออก 88
สามตัวเลย
งวดนี้อาจจะออก 87 ก็ได้ ไม่แน่
ใช่ไหม
ไม่แน่ <chuckles>
3 ตัวด้วย
ครับผม
หลายๆคนชอบก็ตามกันไปฮะใครไม่ชอบก็ผ่านเนี่ยตัวเล็ก มากับคุณพ่อคุณแม่
เนี่ยค่ะ คนนี้แหละเป็นคนจับให้เลย
นี่แหละครับ คนจับให้รางวัลข้างเคียง
อืม
อ๋องวดนี้จับแล้วยัง
ข้างเคียง
โอ้โฮ
ลูก
วันนี้จับหรือยัง?
ยัง
เขาเฮงทั้งบ้าน
เฮงทั้งบ้านนะบ้านนี้น่ารักมากเลยนะฮะ
เฮงทั้งบ้านอันนี้ เวลาเท่าไหร่นี้4 ทุ่มกว่าแล้วนะนี่เขามา
ก็ตามหาก็มันไม่มีบ้านใครให้เราถามมาตามกูเกิลก็พาหลง
พอดีมาเจอคนตรงนั้นเขามาโบกรถพอดีเลย
ใช่
ก็เลยถามเขา
ก็เลยถามเขา
มาตามหาเอาเลยครับ ไม่รู้จัก
ก็
ไม่เคยมาเลย
เลย ไม่เคย แล้วอยู่ดีๆก็มากันเลย <chuckles>
เนี่ยฮะคนจะมีโชคมีลาภหน้าตาแบบนี้ฮะหน้าตาเขายิ้มแย้มแจ่มใสเต็มไปด้วยบุญนะฮะ
ไม่ได้คิดอะไรก็นึกมาก็มาเลย
ค่ะ
เนื้อนาบุญแสดงว่าทำบุญทำทานบ่อยมากผมว่าแบบนี้เขา ทำบุญทำทานยังไงบ้างฮะ
ทำอยู่เกี่ยวกับกู้ภัยครับ
ถึงมี อ๋อเหรอที่ไหนฮะ
ครับช่วยฟรีเลยครับ
ตำรวจทางหลวง
ตำรวจทางหลวงสังขะ
อ้าว
ทำ
พี่พล
2ที่ครับอยู่โคราชก็ทำ
อ๋อแล้วที่สุรินทร์
สุรินทร์ก็ทำอยู่ของตำรวจทางหลวงครับ
สังขะใช่ไหม
ครับผม
กับดาบพล
ใช่ครับดาบพลสายกระสุนครับ
อ๋อดาบพลก็เป็นทีมข่าวเราดาบพลเป็นประธานชมรมผู้
<chuckles>
อ๋อเราตามหา
สื่อข่าวสุรินทร์นิวส์
อืม
ตัวก็ถูกแล้วค่ะเราตามหาตัวก็ถูกแล้ว
เราทีมเดียวกันทีมเดียวกัน นะ
อา
ค่ะ ถ้าถูกงวดนี้เป็นถ้าถูก
ดาบพลสายกระสุน
ครับผม
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่
งวดที่สี่งวดที่สี่
ติดกันเลยใช่ไหม งวดที่สี่ติดกันเลยเหรอ
4 งวดที่แล้วนะผมไม่ถูก
งวดที่สี่
อ๋อ
แต่
ของงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วไม่
ผม
ไม่ถูก
ได้
ถูกมาแล้วก็งวดที่แล้วไม่ถูก ครับ
อ๋อเราก็ลองดูงวดนี้เนาะ
ก็เลยนึกยังไงไม่รู้ครับมา
เออ
เห็น
มาก็เห็นเนาะ
ในยูทูบก็เลยมาอยากมาเห็นของ
อ๋อมาก็เห็นเนาะ
อยากมาเห็นของ
จริงไง
เห็น
ผม
จริง
ของจริง
ก็พยายามนำยับนับหนาว่าเลขหลักกิโลมี226มี8มี8มี7น้องดุ๊กก็
ครับ
มาถึงก็
ฟันอยู่ที่887นะฮะ ครูบาอาจารย์หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นโอภาโสไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ทาเยก็บอกว่า งวดที่22เนี่ย เลขจะออกในหลักกิโลแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลข226เลข8เลข8เลข7เลขไหนจะมาเพราะงวดที่แล้ว88เต็มๆนะฮะ
ครับ ผมก็ใส่ไปเลยครับ
อือฮึ
887 เต็มๆ
งวดนี้น้องดุ๊กบอกว่าใส่ไปเลยฮะใส่ไปเลยฮะ 887แล้วก็หัวเราะอย่างมีความสุข
887 เต็มๆเลย <chuckles> ใส่เลย <chuckles>
<laughs> แต่ผิดถูกอย่าว่ากันนะครับ
โอเคครับผิดถูกอย่าว่ากันทุกอย่างเป็นแนวทางนะฮะ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวผมหลายๆคนบอกว่า
ทิ้งท้ายไปส่องจอมปลวกไกลๆ
เดี๋ยวไปดูจอมปลวกกันแบบใกล้ๆนะฮะหลายๆคนอาจจะเห็นนะ
ให้เขาดู
8 8อยู่ทางโน้นตัวหนึ่ง8อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง7อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งน้องดุ๊กเขาไม่ได้ดูตรงไหนเลยก็ดูที่หลักกิโลเห็น
ครับดูที่หลักเลยครับ
887นะฮะ
ไม่ต้องไปส่องจอมปลวก
เห็น 887
<chuckles> ครับไม่
เลย
ไม่ต้องไปส่องที่ไหนเลยฮะ
ต้องส่องเลยครับถ้าเขาจะให้ก็เห็นอันไหนก็ชอบอันนั้น
ให้เห็นอยู่นะ 8อยู่ฝั่งทางนี้ตัวหนึ่งเนี่ย8อยู่ฝั่งทางนี้8 8นะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นะฮะ8 8นะฮะแล้วก็มาบวกกับ7ตรงนี้ครับเป็น887ครับนะฮะไม่แน่นะฮะทุกอย่างไม่แน่ เพราะว่า วันที่1กันยายนเวลา 16 นาฬิกาเฉลยพร้อมกันถ้าออก887ก็เฮถ้าออกเลขคุณละ86ก็เฮนะฮะ86 87มันไม่ไกลกันนะ ก็เลขอยู่ในหลักกิโลถ้าออก26ก็เฮ ออก28ก็เฮนะฮะ ออก27ก็ได้
นี่
ออก97ก็ได้96ก็ได้67ก็ได้หลายตัวนะ
อ่า
ทีนี้มาดูกัน
ทิ้งท้ายให้คุณผู้ชมส่องดู
ให้ดูนะฮะทั้ง 2,000 คนครับ เอากันแบบใกล้ๆแบบ Exclusive นะฮะ หลายๆคนบอกเฮ้ย คุณโจ้เวลาคุณโจ้มาเนี่ยส่องที่หลักกิโลจอมปลวกกันแบบช้าๆชัดๆนะฮะ ก็ดวงใครดวงมันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนทุกท่านเนี่ยได้ กราบนางฟ้าครับทั้ง3พระองค์และขอโชคขอลาภจากท่านนะครับ เนี่ยหลายๆคนบอกว่าเห็นแล้วตัวเลขเนี่ย เห็นตัวเลขไปแล้วตรงนี้เห็นเลขอะไรนะ ส่องไปก็คล้ายๆกับเลข5นะผมเนี่ย
ให้เขาดูเอง
นะให้ดูกันเองนะดูกันเอง ชอบเลขอะไรก็คอมเมนต์กันมาบอกกันนะฮะ
โอเคนะคะ20 นาที
นะฮะก็จะเป็น
มีอย่างหนึ่งที่
โอเคนะครับ
ซึ่งนักปีได้
เป็นเรื่องราวครับ
เพราะว่า
ที่
งานสองประเทศ
สดๆ ฉะนั้นงวดนี้
ถ้าวันหนึ่งมาเกิดตาด้ามาเชีย
ตั้งจิตตั้งใจครับ ดู
ที่ถวายวางเองได้เลย
เลขในหลักกิโลให้ดีๆครับ
อันนี้คือวันหนึ่งอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
226 เลข 8 เลข 8เลข 7 น้องดุ๊กครับ
อันนี้คือไม่ได้ไปดูเรา
หนุ่มโคราชบ้านเองนะฮะ
แล้วพอที่นี้เรารู้ปุ๊บ ผมก็จะอาจารย์เนี่ยเตรียมดูกับนางรำชุดใหญ่ที่นี้เราได้ออกที่แรกเลย
บอก 887 นะฮะก็เลขอยู่ในหลักกิโล เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
งานนี้จะเป็นงานที่ใหญ่ที่นี่เขาก็เปิดตัวสมาคมด้วย
ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจที่ส่งผ่านมาให้
แล้วก็เดี๋ยวให้พี่โจ้ไลฟ์สดของบัญชีปุ๊บ
ผ่าน YouTube ช่องสุรินทร์ทีวีนะครับ
แค่เย็นแค่นั้นมันจะมีเงินเข้าให้แล้ว
ขณะนี้อยากจะให้คุณระลึกนึกถึง
เราถูกต้องนะ ครับทางอำเภอพี่โจ้เขาเคลียร์กับปลัดแม็กแล้วเดี๋ยวปลัดแม็กเขาเดินเรื่องให้พวกเราเลยผมก็กลับกรุงเทพเย็นเลยคือสองเรื่องที่ผมมาวันนี้คือมาเปิดบัญชีให้ถูกต้องทำสมาคมให้ถูกต้อง
นางฟ้าเทวดา
แล้วก็